ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ ที่ผ่านมา
พี่เบิร์ด ธงไชยแม็กอินไตเข้าห้องบันทึกเสียงถ่ายทอดอารมณ์ของพระเอกผ่านบทเพลงจากปลายปากกาของนักแต่งเพลงชั้นนำฟองเบียร์ในเพลงคนแพ้ที่ไม่มีน้ำตาหนึ่งในเพลงประกอบละครเรื่องอย่าลืมฉันของค่ายละครไทยละครที่รวบรวมซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าไว้อย่างคับคั่งโดยในวันบันทึกเสียงทั้งผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์ผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนารวมถึงนางเอกแอนทองประสมก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจและขอบคุณพี่เบิร์ดที่ให้เกียรติขับร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ซึ่งพี่เบิร์ดบอกว่าเพียงแค่เห็นเนื้อเพลงยังไม่ต้องอ่านเรื่องย่อของละครก็รู้ทันทีว่าเรื่องราวในละครอย่าลืมฉันนั้นน่าติดตามขนาดไหนและงานนี้มีโอกาสได้เจอตัวซุปเปอร์สตาร์ทั้งทีพี่ดาป้าแจ๋วและสาวแอนที่ทุกคนก็ต่างเป็นผู้จัดละครเหมือนกันจึงอดไม่ได้ที่จะชักชวนพี่เบิร์ดให้ร่วมเล่นละครของตนเองด้วยครับ
มันเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมัน มันบอกใครไม่ได้มันสะอื้นก็ต้องสะอื้นอยู่แต่ในใจแต่ทำไปทุกอย่างรู้ตัวหมดเลยมีสติที่จะทำให้ให้นางเอกเจ็บช้ำต้องขอบคุณฟองเบียร์ที่เขาขยี้ได้ได้ทำให้รู้ character ของตัวละครแต่ละคนได้ดี
เราต้องขอบคุณพี่เบิร์ดเพราะพี่เบิร์ดถ่ายทอดความเป็นคุณเขมชาติเนี่ยออกมาได้แบบว่า
ได้
อย่างดีที่สุดเลยอะครับมาเลย
ไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะ คือที่แอนตามมาวันนี้ก็มีจุดประสงค์ซ่อนเร้นเหมือนกัน
จะมาเสนอตัวด้วย
เดี๋ยวเขา
บอกว่าเอ๊ะจะใครดีอะไรเงี้ยก็พี่เบิร์ดเอาแอนเล่นด้วยได้ไหม
ผู้จัดแล้ว
ไม่ใช่แอนจะมาฉกไปเล่นของแอน
ไปเล่นของแอนด้วย
อดใจรออีกนิดแฟนๆจะได้ฟังทั้งเพลงเพราะและละครแบบครบรสแน่นอนส่วนใครที่ถามถึงงานละครของพี่เบิร์ดก็แววว่าละครเรื่องกลกิโมโนที่พี่เบิร์ดตกปากรับคำเล่นเป็นพระเอกประกบกับสาวชมพู่อารยาของค่ายบรอดคาสต์ซึ่งเป็นการกลับมารับงานละครในรอบสิบปีก็เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนเมษายนนี้แล้วครับ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับแล้วกำลังใจก็คือการทวงถามเบิร์ดว่าเมื่อไหร่เบิร์ดจะเล่นเมื่อไหร่เบิร์ดจะเล่น คำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่สร้างกำลังใจให้เบิร์ดว่าทุกคนยังต้องการดูเบิร์ดอยู่มันเบิร์ดจะทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าเผื่อว่าไม่หล่อเหมือนเมื่อก่อนก็อย่าโกรธกันนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับก็ดูคนหล่อๆที่คุณเล่นด้วยในเรื่องกันแล้วกันแต่เบิร์ดก็จะไปอยู่ในเรื่องเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความสุขกันจะพยายามให้ดีที่สุดครับ
ธนภูมิเท้านอกรายงาน